สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวชลบุรีทุกคนนะครับ ผมเป็น ศิลปินจากสังกัดค่ายสิงห์มิวสิกครับ ตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในค่าย งานก็ยังไม่ค่อยมีครับ ยังไม่ค่อยมีคนที่จะรู้จักเลย ถ้าถามว่านุ๊กธนดลเหรอ คนก็คงไม่รู้จักหรอก ก็ดันด้นได้เข้ามาอยู่ในค่ายครับ มีเงินใช้ก็เพราะพี่สิงห์ บางครั้งก็เบิกหรือหยิบยืมพี่สิงห์บ้าง แต่ก็ไม่กล้าที่จะเบิกหรือหยิบยืมมากนักเพราะว่า ด้วยความว่าเกรงใจ ผมมีเก้าอี้นั่งไหมครับผมขอเก้าอี้สักหนึ่งตัวหน่อยได้ไหม ขอบคุณนะครับที่มาดูกันนะครับในวันนี้ ตอนนี้ก็ยังที่จะไม่มีคนรู้จัก คนที่ชื่อนุ๊กธนดล เดี๋ยวผมขอนั่งเล่าก็แล้วกันนะ ขอบคุณครับพี่ครับ แต่ตอนนี้มัน เวลาน่าจะ ประมาณ 2 ทุ่ม เพื่อนเขาไปกินข้าวกันหมดแล้วแหละ แต่นุก ก็ปฏิเสธเพื่อน ขอไม่ไปเพราะว่า นุกไม่มีเงินกินข้าว เพื่อนเขาก็น่าจะไปกินข้าวกันหมดแล้วแหละน่าจะไม่เหลือสักคนแล้วตอนนี้ นุกก็ได้แต่นั่งอยู่ห้องพัก นั่งที่จะดีดกีตาร์ร้องเพลงลงเฟซเพื่อหวังว่าสักวันหนึ่ง เราจะโด่งจะดังเหมือนศิลปินรุ่นพี่เขา เราจะมีคนติดตามเหมือนศิลปินรุ่นพี่เขา บางคนก็อาจจะคิดว่าเป็นความหวังลมๆแรงๆแต่สำหรับผมแล้ว มันคือการต่อสู้ มันคือสิ่งที่ท้าทายในชีวิตของผม เพราะว่า มันไม่มีใครละในครอบครัวผมนอกจากผมที่จะหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวหรือว่าใช้หนี้ให้กับครอบครัวได้ <sighs> ออกมาเถอะ โอ๊ย
อะไร ก็มาแล้วสวัสดีค่ะ
เดี๋ยว ไปเดินออกมาใหม่
เอา
ผมเคยส่งให้คุณ2 รอบแล้วคุณไม่ออกมา
เอาเหรอ ผมลืมอ่าน
คือตอนนี้ เพื่อนก็มาชวนนะเพื่อนแก๊งคำหวานเขาก็มาชวนไปกินข้าวแต่เราก็เป่าปฏิเสธเข้าไป เราก็เพราะว่าเราไม่มีเงินสักบาทเลยเรากลัวที่จะได้ไปกับเขาแล้วเขาจะมาเลี้ยงเรา เราก็เกรงใจเพื่อน
เอานุกกินข้าวหรือยัง ทำไมมานั่งอยู่นี่ทำไมไม่ไปกินข้าว
เอาเราไม่ได้ไปกินข้าวกับพี่แก๊ปกับแจ็คกับพี่ขาวเหรอ
ก็ไม่นะ เอานั่งทำอะไรเนี่ย
ก็ไม่มีอะไรนั่งเล่นเฉยๆก็ไม่ได้
นั่งเล่นเหรอ
ไม่อยากกินไม่ยังไม่หิว
ไม่หิวข้าวเหรอ
ใช่
อ๋อแสดงว่า แล้วข้าวเย็นกินหรือยังเนี่ย
กินแล้ว
กินแล้ว
ไม่หิว
โอ้
ก็นั่งดีดกีตาร์เล่นไปงั้นแหละ
ใช่หรือเปล่า นั่งดีดกีตาร์เล่นเหรอ
ครับ
เออไปกินข้าวไหม
อะไรนะ
ไปกินข้าวไหม
เอาตรงนะ
ทำไม
เงินไม่ค่อยมีเลยว่ะ
เออไม่เป็นไรเนี่ย เดี๋ยวเลี้ยง เอาไม่มีเงินติดตัวอะไรเอานี่ไงมีอยู่
อ๋อ มันก็มีอยู่1,000 บาทแต่ว่ามันก็จะได้ใช้ทั้งเดือน เพราะว่าผมเพิ่งเบิกพี่สิงห์มาผมไม่กล้าเบิกพี่สิงห์อีก
โอ้แล้วทำไมคุณไม่ขอเบอร์พี่สิงห์อีก
ผมเกรงใจ ผมก็เหลือติดเนื้อติดตัวแค่1,000นี่แหละ
อืม
เพราะถ้าเกิดจะไป กินข้าวกับเพื่อนหรือว่าบางครั้งเพื่อนก็ไปกินข้าวแล้วก็ต้องซื้อไอติมบ้างซื้อขนมหวานกินบ้างผมก็กลัวที่จะมันเปลือง เดี๋ยวผมเอาไว้ซื้อมาม่าดีกว่า
กินมาม่าจนตัวเหลืองไปหมดแล้วน่ะ ไปเดี๋ยวผมไปเลี้ยงข้าวกะเพราอยู่หน้าปากซอยเนี่ย อ๋อ
เดี๋ยวนะพ่อโทรมา ฮัลโหลครับพ่อ ครับ อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ อยู่กับปลายนี่แหละครับผม ไม่อย่าง อ๋อ เอาเงินบอก อ๋อมัน ครับมีอยู่จำเป็นต้องใส่เพื่อนมือนี่แล้วบอกจำเป็นต้องใช้เขาวันนี้เหรอพ่อ อ๋อ ครับครับได้ เอาเท่าไหร่ครับเอาเท่าไหร่ อะไรนะ เอา1,000 มีครับพ่อสบาย 1,000 บ่เดี๋ยวโอนให้ ครับครับเดี๋ยวโอนให้นะแล้วก็เอาไปใช้หนี้เขาเลยนะ ครับครับพ่อครับ
เฮ้ย นี่มันเหลือ1,000สุดท้ายนี่
ใช่ ผมก็คงต้องให้คนในครอบครัวเขาก่อน
แต่ก็ไม่เป็นไรผมมีเงินติดตัวอยู่ เอ้ย หรือว่าเรา ลองไปทำธุรกิจดูไหม
ธุ
ด้วยเงิน500เนี่ย
รกิจอะไรอ่ะ
มีหนึ่งธุรกิจ
ธุรกิจอะไรอ่ะตอนนี้อยากทำ
แปลหมอนแม่
อะไรนะ
แปลหมอนแม่
ธุรกิจขายหมอนเหรอ
อ๋อใช่
อ๋อ ลองดู
เอาลองไปเอามา
เหลือ500สุดท้ายแล้วใช่ไหม
ก็ไปเอาหมอนมามันได้อยู่5
โอเค
ใบเนี่ย
งั้นก็ไปเอาหมอนสู้ๆ
ไป
ไป เอางี้แล้วกันไปคุณขายหมอนนะคุณนั่งขายหมอนเดี๋ยวผมจะเป็นคนร้องเพลงเอง
อ่า ได้
คุณนั่งขายหมอนนะ คุณนั่งขายหมอนไป
มาเด้อครับมาเด้อครับหมอนใบละ99 บาทครับ
ครับ
นอนแสบนอนนัวนอนเลิกนอนเบิดมือเบิดขึ้นครับ เอาคุณก็ไปเอากระโปรงมาตั้งที
เฮ้ยโอเค
มันเป็นธุรกิจ โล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  อ๋อกระโปรง อ๋อมา โอเค
ไปแล้วคุณไม่อายเหรอที่คุณมาก็นั่งขายหมอนแล้วก็ผมมา ดีดกีตาร์ร้องเพลงแบบเนี้ย
มันมีอะไรที่ต้องอายมากกว่านี้อีกเหรอ ไป มาด้วยครับหมอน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 ห่อ
โอเคงั้นคุณขายไปนะเดี๋ยวผมจะนั่งร้องเพลง
อืม
หมอนนะครับผมหมอนนะฮะ
ครับผม
หมอนมาซื้อกับนุ๊กกับปายนะครับผม
เอา
นอนหลับสบายทั้งคืน
ใช่
ครับ
นี่คือหมอนที่ เราสืบทอดมาจากบ้านน้องแจ็คกี้นะเนี่ยใช่ ก็มาครับหมอนหมอนหมอนบ่มีไผสือเลยวะ
หมอนนะครับ หมอนนะครับ
มาขายก็ไม่คนซื้อเลย
ครับผมที่นัดแนะกันไปก็ออกมาซื้อให้มันจบๆไปนะครับ
ครับ
หมอนนะครับ
เอาไม่ว่าดังมัน
พ่อพ่อพ่อ แต่งงานเลยสองมือย่างหนีกันละแหม
หมอนเด้อครับ
พ่อ
หมอนเด้อ
เลือดหอเขาขาดหมอน
มาจากไหนพ่อ
ฮะ
น้องผีเด้อนอนแสบนอนนัวเด้อ
มาจากไหนเถ่ามาจากไหนเสื้อหมอนเนี่ย
ว่าย
หมอนเถ่า
พ่อ
หมอนเขามันขาด
พ่อเอียงตามหลังพ่อเอียงตามหลัง พ่อ